สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเช้าวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาแบ่งปันกวักมรกตกันค่ะ สองต้นนี้นะคะ เป็นกวักมรกตด่างจักรพรรดินะคะ ต้นนี้มีรากแล้วมีลูกเยอะเลยนะ จะส่งให้กับเพื่อนของเรานะคะ ที่อยู่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ส่วนก้านนี้นะคะ เราเพิ่งชำน้ำ เพิ่งเอาออกจากน้ำนะ ให้เพื่อนไปชำต่อหรือจะชำดินได้เลยค่ะ สองก้านนี้นะคะ เดินทางวันนี้ค่ะ อันนี้เพิ่งไปถอนออกมานะคะทุกคน ไปใส่กระถางส่งให้นะ ส่วนกลุ่มนี้ค่ะ เป็นกลุ่มที่เราจะขายในเช้าวันศุกร์วันนี้นะคะ มาที่ต้นแรกค่ะ กลุ่มนี้นะคะเป็นกวักมรกตที่ใช้วิธีการแยกหัวนะคะ ออกจากกอเดียวกัน นี่คือกอเดียวกันนะคะ ต้นนี้ต้นที่หนึ่งค่ะ ดูลักษณะหัวนะคะ ไม่มีรอยแผลนะคะ เป็นการแยกหัวนะ อันนี้คือยอดใหม่ ต้นแรกนะคะ ขายในราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทรวมส่งนะคะ ต่อไปต้นที่สองค่ะ อันนี้ด่าง ด่างจัด อันนี้ขอ สองร้อยแปดสิบ บาทรวมส่ง ต้นที่สองนะคะ ส่วนต้นที่สามยังไม่ได้แกะนะทุกคน เดี๋ยวแกะพร้อมๆกับเพื่อนๆนี่แหละ พอดีเพิ่งให้อาหารน้องนกเสร็จ วิธีแยกก็ใช้วิธีการค่อยๆดึงนะทุกคน ดึงๆออกมาแบบนี้นะคะ นี่คือต้นที่สามนะคะ ต้นที่สามด่างสวยมากเลย สามร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่งนะคะ ต้นที่สาม โอ้โห อันนี้หัวใหญ่เลยค่ะ นี้ต้นที่สี่นะทุกคนนะ ต้นที่สี่ เอาไปปลูกเพื่อที่จะมีต้นลูกนะคะ ต้นที่สี่ฟอร์มกอได้เลยสำหรับใครที่ตามหานะ ต้นนี้นะคะขอในราคา แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาท ไม่มีแผลนะทุกคน ไม่มีแผล ต่อไปต้นที่ ต้นที่ห้านะคะ มาดูว่าแยกได้ไหม แยกได้ไหม แยกได้ไหม ต้นที่ห้านะคะ ต้นนี้ ขอราคา สองร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะคะ ต้นที่ห้าและต้น ที่หก ต้นนี้นะคะ ต้นที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้นนี้ต้นที่หกนะคะ ต้นนี้ขอราคา สี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ รวมส่ง ต้นที่หก ต้นนี้ ต่อไป เราจะขายแบบกอนะคะ ถ้าขายไม่ได้เราก็จะเอาไป แยกขยายทำเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะ กอนี้นะคะ หนึ่งพัน หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ รวมส่งนะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะ ส่วนกอนี้นะคะ มีทั้งหมดหกก้านนะคะทุกคน มีทั้งหมดหกก้าน ขายในราคาเดียวกันเลยค่ะ หนึ่งหกห้าศูนย์รวมส่งนะคะ แบบกอจะมีสองกอเท่านั้นนะคะ ส่วนกลุ่มนี้ยังไม่ขายนะ เดี๋ยวรอก่อน กอใหญ่ๆมีสองกอ หนึ่งหกห้าศูนย์ อันนี้กอที่หนึ่ง อันนี้กอที่สอง ใครสนใจก็โทรหาได้เลยนะ หรือว่าจะทักไลน์ ทักไลน์ดีกว่านะ เพราะว่าวันนี้กิกกี้มีประชุม ช่วงเช้าอาจจะไม่มี จังหวะหรือว่า สามารถรับสายได้นะ ดังนั้นทักไลน์มาแล้วกันนะคะ ใครชอบต้นไหนนะคะ ใครอยากจะซื้อไปแล้วก็เอาไปชำ น้ำแบบนี้ก็สามารถชำได้เลย ก้านนี้นะคะ ใครสนใจ ขายในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วกันค่ะ รากเยอะแล้วนะ ส่วนก้านนี้เราเพิ่งชำนะทุกคน ได้ หนึ่งวันนะ ถ้าใครจะรับก้านนี้เอาไปชำต่อ ขอสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ส่วนก้านนี้มีรากแล้ว ถ้าเพื่อนจะรับ แบ่งปันในราคา สองเก้าเก้าแล้วกันค่ะ เอาไปแช่น้ำน้ำอะไรก็ได้ค่ะทุกคน ที่บ้านเราก็ใช้น้ำประปา ที่สีเขาเข้มเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นน้ำเก่า เราไม่ได้เปลี่ยนน้ำใหม่ หมายถึงว่าเราเคยชำก้านแล้วเราก็เอาไปขาย ทีนี้เนี่ยเราไม่ได้เทน้ำเก่าทิ้งเพราะว่าเราเสียดายน้ำ เราก็เลยเอาก้านใหม่มาเสียบค่ะทุกคน เขาก็เลยเป็นน้ำที่แบบสีประมาณนี้ ส่วนน้ำนี้เราใส่น้ำใหม่เข้าไป ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ